สวัสดีครับ วันนี้เรามาลองลงลึกกันในบทสนทนาภาษาจีนนะครับ ที่ใช้กันจริง ๆ บ่อยมากในไทยเลย
สถานการณ์ไหนคะเนี่ย
ก็คือการไปร้านนวดแผนไทยนี่แหละครับ เราจะมาแกะบทสนทนาตัวอย่างกัน ระหว่างพนักงานกับลูกค้าชาวจีน
อ๋อ อันนี้คลาสสิกเลยค่ะ เจอบ่อยจริง ๆ ทั้งคนทำงานบริการหรือว่านักท่องเที่ยวจีนเอง แหล่งข้อมูลเราก็เป็นบทสนทนาตัวอย่างพร้อมคำศัพท์เลยเนาะ
ใช่ครับ เป้าหมายก็คือสกัดเอาประโยคสำคัญคำศัพท์ หรือว่ารูปแบบการคุยที่น่าสนใจ เอาไปปรับใช้ได้จริง
ดีเลยค่ะ เริ่มตรงไหนก่อนดีคะ
เริ่มแรกเลยครับ การทักทาย พนักงานเปิดก่อนเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
อ่ะฮะ
ภาษาจีนก็คือหนีห่าวควานหญิงกวางหลิน อ่านว่าหนีห่าวควานหญิงกวางหลิน
ค่ะ ควานหญิงกวางหลินนี่คือต้อนรับแบบสุภาพเลย
แล้วลูกค้าก็ตอบ สวัสดีค่ะ ฉันอยากนวด ช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะ
อันนี้ภาษาจีนว่าไงคะ
พูดว่า你好我想做按摩可以介绍一下吗你好我想做按摩可以介绍一下吗
อืม เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ คือใช้นิหาวทักทาย แล้วก็เคยอีเจียเช่าอีเชียมา แบบขอคำแนะนำหน่อย เป็นประโยคที่สุภาพค่ะ ทำให้ลูกค้ารู้สึกสบายใจที่จะถามต่อ
ใช่ครับ ทีนี้พอถามแล้ว พนักงานก็ต้องแนะนำบริการได้ อันนี้สำคัญมาก ในตัวอย่างนี้เขาแนะนำ4แบบหลักๆ เลยนะครับ พร้อมราคาแล้วก็ประโยชน์ด้วย
มีอะไรบ้างคะ
1 ก็คือ นวดแผนไทย หรือไทชื่ออันหมัวไทชื่ออันหมัว ราคา 300 บาทต่อชั่วโมง
每小时300泰铢。
ค่ะ อันนี้เบสิก
ประโยชน์คือ ช่วยยืดกล้ามเนื้อ กระตุ้นการไหลเวียนเลือด เขาบอกว่า帮助伸展肌肉，促进血液循环。
โอ้โห วีบอกประโยชน์เป็นภาษาจีนด้วย ปังจูเชินจันจีโร่ ช่วยยืดกล้ามเนื้อ ชูจิ้นเซี่ยเย่ฉุนหวาน กระตุ้นเลือดลม ดีจังค่ะ
ครับผม 2 คือ นวดเท้าหรือเจียวตีอันหมัวเจียวตีอันหมัว อันนี้ 250 บาทต่อชั่วโมง
每小时250泰铢。
ถูกลงมาหน่อย
ใช่ครับ ช่วยคลายเมื่อย กระตุ้นจุดสะท้อน ภาษาจีนคือหวานเจียผีเหลาชื่อจีฝันเช่อชี
缓解疲劳คลายเมื่อยล้า ชื่อจีฝันเช่อชีกระตุ้นจุดสะท้อน อันนี้ก็น่าสนใจ
3. นวดน้ำมัน อันนี้แพงขึ้นมาหน่อย จิงโหยอั้นหมัว จิงโหยอั้นหมัว 500 บาทต่อชั่วโมง
每小时500泰铢。
อันนี้เน้นผ่อนคลายใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เน้นผ่อนคลาย ลดเครียด บำรุงผิวด้วย เขาบอกว่า ฟังทรงชินทีเจียนยาจื้อรุนผีฟู
ฟังดูดีมากเลยค่ะ ฟังทรงเชินถี่ ผ่อนคลายร่างกาย เจียนยา ลดความดันลดเครียด จื้อรุนผีฟู บำรุงผิว
และสุดท้ายแบบที่ 4 นวดคอ บ่าไหล่ เจียนจิงอันหมัวเจียนจิงอันหมัว อันนี้ 250
每小时250泰铢。
เท่ากับนวดเท้า
อันนี้เหมาะกับคนทำงานออฟฟิศเลยไหมคะ
ใช่เลยครับ แก้ปวดไหล่ ปวดหัว เหมาะกับคนนั่งนานๆ ภาษาจีนคือ缓解肩颈酸痛适合久坐如
缓解肩颈酸痛แก้ปวดคอ-บ่าไหล่适合久坐如เหมาะกับคนที่นั่งนานๆ โห การอธิบายประโยชน์ได้นี่ดีมากเลยนะคะ
จริงด้วยครับ คือมันไม่ใช่แค่บอกว่ามีอะไร ราคาเท่าไหร่เนาะ
ใช่ค่ะ มันเหมือนกับว่าเราใส่ใจ เรารู้จริงเรื่องบริการของเรา คำศัพท์พวกนี้帮助伸展ช่วยยืด หรือ缓解疲劳คลายเมื่อยล้า พวกนี้มันทำให้ลูกค้ารู้สึกมั่นใจขึ้นเยอะเลยค่ะ
พอได้ข้อมูลครบ ลูกค้าก็ตัดสินใจเลือก ในตัวอย่างนี้เขาบอกว่า ฉันขอนวดแผนไทยกับนวดเท้าอย่างละ1 ชั่วโมงค่ะ
อ๋อ เลือกสองอย่างเลย
ใช่ครับ ภาษาจีนคือ我想做泰式按摩和脚底按摩各一个小时。
我想做泰式按摩和脚底按摩各一个小时。
อ๋อ โครงสร้างประโยค เหอเก้ออีเก้อเสี่ยวฉือนี่น่าสนใจนะคะ คือเอา A กับ B อย่างละ ใช้กับอย่างอื่นก็ได้เนาะ อย่างละชิ้น อย่างละจาน
ใช่เลยครับ เอาไปปรับใช้ได้หลากหลาย พอเลือกเสร็จปุ๊บ ก็มาถึงเรื่องสำคัญ เรื่องเงินเงินทองทอง
โปรโมชั่น ส่วนลด
ถูกต้องครับ พนักงานแจ้งว่า ตอนนี้มีโปรค่ะ ถ้าทำ2รายการขึ้นไปลดทันที 10%จากราคารวม
อันนี้ภาษาจีนว่าไงคะ
เขาบอกว่า现在有优惠两项以上可享九折
现在有优惠两项以上可享九折。
คำว่าจิ๋วเจอนี่ต้องระวังนิดนึงนะคะ มันคือลด 10%ไม่ใช่ลด 90%นะ
อ้าวจริงเหรอครับ ผมนึกว่าเลข 9 คือลด 90%ซะอีก
ไม่ใช่ค่ะ ระบบเจ๋อของจีนเนี่ย เลขข้างหน้าคือเปอร์เซ็นต์ที่เราต้องจ่าย
ครับ
อย่างจิ๋วเจ๋อก็คือจ่าย 90%ก็คือลด 10%
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ถ้าปาเจอก็จ่าย 80%ลด 20%
ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นต้องอธิบายให้เคลียร์เลย
โอเค งั้นคำนวณตามตัวอย่าง นวดไทย 300 บวกนวดเท้า 250 เป็น 550 บาท ลด 10%ก็คือลด 55 บาท เหลือ 495 บาท
ค่ะ
พนักงานก็สรุปยอด รวมทั้งหมดหลังหักส่วนลดแล้ว 495 บาทค่ะ ภาษาจีนก็总共495泰铢一折号总共495泰铢一折扣。
มีคำว่าอีเจอโคตบท้ายด้วย แปลว่าลดราคาให้แล้วนะ ชัดเจนดีค่ะ
ใช่ครับ ความชัดเจนเรื่องเงินเนี่ยสำคัญเลี่ยงปัญหาได้เลย
ทำให้ลูกค้าสบายใจด้วยค่ะ ว่าคิดเงินถูกลดให้แล้วจริง
ครับผมมาถึงขั้นตอนสุดท้ายก่อนจะได้เป็นนวดสบายตัว ก็คือเรื่องเปลี่ยนชุดกับล็อกเกอร์
ๆ ค่ะ ต้องมีแนะนำสถานที่
พนักงานบอกเชิญคุณไปเปลี่ยนชุดได้เลยค่ะ ห้องเปลี่ยนอยู่ด้านซ้ายมือ ภาษาจีนก็คือ请到更衣室换衣服在左手边
请到更衣室换衣服，在左手边。
ได้ศัพท์เพิ่มเลย 更衣室คือห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า换衣服คือเปลี่ยนชุด
แล้วก็มีเรื่องล็อกเกอร์ด้วย บอกว่ามีล็อกเกอร์สำหรับเก็บของมีค่าได้นะคะ รหัสอยู่ที่กุญแจค่ะ
อันนี้ก็สำคัญของมีค่า
ใช่ครับ ภาษาจีนว่า我们有储物柜放贵重物品，密码在钥匙上。
我们有储物柜放贵重物品，密码在钥匙上。
储物柜ล็อกเกอร์贵重物品ของมีค่า แล้วก็密码คือรหัส รู้ศัพท์พวกนี้ไว้ก็สะดวกขึ้นเยอะเลยค่ะ เวลาไปใช้บริการที่ไหน
ครับ สรุปแล้วเนี่ย บทสนทนาตัวอย่างที่เราดูมานี่
คำศัพท์หลักๆ ก็มีไทชื่ออันหมัว นวดไทย เจียวตี่อันหมัว นวดเท้า
换衣服เปลี่ยนชุด更衣室ห้องเปลี่ยนชุด储物柜ล็อกเกอร์
เป็นโครงสร้างเป็นคำศัพท์ที่ค่อนข้างจำเป็น แล้วก็เอาไปปรับใช้ได้จริงเลยค่ะทำให้การสื่อสารมันราบรื่นขึ้นเยอะ
ครับผม
ทีนี้ก่อนจะจบดิฉันมีประเด็นชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงค่ะว่า นอกเหนือจากการสื่อสารที่ต้องสุภาพต้องชัดเจนแล้วเนี่ย
ครับ
การที่เราสามารถอธิบายประโยชน์ของบริการเป็นภาษาของลูกค้าได้อย่างในตัวอย่างนี้คือภาษาจีนเนี่ย มันส่งผลต่อความรู้สึกไว้วางใจ หรือว่ายกระดับประสบการณ์โดยรวมของลูกค้าได้มากน้อยแค่ไหนคะ
อืม น่าคิดนะครับ อาจจะเป็นจุดเล็ก ๆ ที่เรามองข้ามไปแต่จริง ๆ แล้ว สร้างความแตกต่างได้เยอะเลย
ใช่ค่ะ อาจจะเป็นเรื่องเล็ก ๆ ที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเออร้านนี้ใส่ใจจังเลย รู้จริง แล้วก็อยากกลับมาใช้บริการอีกก็ได้นะคะ ลองเก็บไปคิดกันดูค่ะ